คันแน่ คิดอะไรอยู่ล่ะนะ คิดอยู่สินะว่าคลิปนี้จะดีหรือเปล่าอ่ะ มันต้องดีอยู่แล้วสิ ไม่งั้นนายจะกดเข้ามาดูเหรอ ไปดูกันสินาย สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Apex Legends Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Shotgun ทั้ง Peacekeeper Mastiff แล้วก็ อี วา เลยนะครับผม ผมจะแยกออกเป็นทั้งหมด สาม อี พี นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวมากจนเกินไป ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเราจะหัดเล่น Shotgun เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่า คันชักลูกซองแต่ละสีเนี่ยมันต่างกันยังไง ก่อนอื่นผมจะเริ่มที่สีขาวนะครับ แล้วผมจะ test กับ Peacekeeper ก่อนนะ เพื่อให้เห็นความต่างของแต่ละคันชักแต่ละสีนะครับผม ก็ต้อง test Peacekeeper แหละ เพราะ อี พี นี้ของ Peacekeeper เนาะ อ่ะ ผมจะยิงทั้งหมด สาม ทีนะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่สีขาวนะ เพื่อนๆลองสังเกตตอนที่ผมกดยิงนะครับผมว่ามันมีความหน่วงของการชักปืนค่อนข้างนานเลยทีเดียว ต่อไปก็จะเป็นคันชักสีฟ้านะครับผม อ่ะสำหรับคันชักสีฟ้าเนี่ยก็จะมีความหน่วงที่ช้าลงมาหน่อย ต่อไปจะเป็นคันชักสีม่วงนะครับ อ่ะ ก็เห็นได้ชัดเลยว่ายิงแล้วชักเร็วมากๆเลยครับ เรียกได้ว่าสามารถยิงต่อเนื่องได้ทีเดียว ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับปืน Peacekeeper กันก่อนเลยครับผม Peacekeeper เนี่ยจะมี damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ถ้าโดนทุกนัด ย้ำนะครับว่าโดนทุกนัด อัตราการยิงอยู่ที่ สี่สิบแปด ความแม่นยำอยู่ที่ สามสิบแปด กระสุน เจ็ด นัด ระยะทางที่สามารถยิงได้ไกลที่สุดและแรงที่สุดเท่าที่ Peacekeeper จะทำได้ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตรครับ ถ้ารายละเอียดก็เข้าหัว หนึ่งร้อยสี่สิบสาม body หรือลำตัว หนึ่งร้อยสิบ ขาก็ หนึ่งร้อยสิบ เช่นกันครับผม อันดับแรกเนี่ยเรามาดูก่อนว่า Peacekeeper เนี่ยเป็นปืนประเภทแบบไหน Peacekeeper ก็เป็นประเภทปืนที่ต้อง Quick Scope ยิงนะครับผม ที่ Quick Scope หมายถึงอะไร คุณลองสังเกตที่ scope ครับ มันจะมีชาร์จใช่ไหม นี่เห็นชาร์จใช่ไหมครับ เมื่อเรายิงออกไปปุ๊บ กระสุนที่ชาร์จอะ ถ้าเราชาร์จเต็มมันจะเกาะกลุ่มกันมากกว่าเราชาร์จไม่เต็มนะครับ อ่า มันก็จะกระจายเป็นรูปดาวแบบนี้ แต่ถ้าเราชาร์จเต็ม ปึ๊บ อ่า ก็จะสังเกตได้ว่ากระสุนของเราเกาะกลุ่มรวมกันมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นปืนนี้เนี่ยเลยกลายเป็นปืนที่เน้นการ Quick Scope ครับผม แบบนี้ และถ้าหากถามว่ามันไม่ Quick Scope ยิงได้ไหม ได้ครับ แต่ damage อาจจะน้อยกว่าเพียงเล็กน้อยครับ อาจจะไม่มาก แต่ถ้าระยะใกล้เนี่ยก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ครับ ปืนนี้เนี่ยในระยะใกล้สามารถทำ damage ได้ถึง หนึ่งร้อย ครับ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบ โดยประมาณนะครับผม แล้วแต่ว่าจำนวนกระสุนของเพื่อนๆจะโดนมากน้อยแค่ไหน ระยะกลางหรือว่าระยะไกลๆที่อย่างที่บอกไปก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตรใช่ไหม ก็จะประมาณ เอ้ย กี่เมตรวะนะ เอาเป็นว่าระยะประมาณนี้ถ้าเรา quick scope แค่ ปุ๊บเดียวก็จะโดนตามจำนวนนัดนะครับที่ damage เราทำได้ แล้ววิธีการเล่นของมันเป็นยังไง วิธีการเล่นของมันเนี่ยผมจะบอกว่ามันมีเทคนิคการเล่นที่ไม่ค่อยไม่ตายตัวนะครับผมแต่สามารถ
นำไปปรับใช้ตามสไตล์ของเพื่อนๆได้เลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นการ quick scope แล้วก็สไลด์มา quick แบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ หรือถ้าหากเพื่อนๆชอบการแบบยิงข้างหลังก็ยิงปุ๊บกระโดด แบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ หรือถ้าสายยัดก็ แบบนี้ ก็ได้เช่นกันครับจำพวกปืนลูกซองเนี่ย เป็นปืนที่มีสไตล์การเล่นที่ไม่ตายตัว ใช่ครับ สไตล์การเล่นของปืนลูกซอง มันไม่ตายตัวครับผม ก็นี่ก็เป็น step การเล่นคร่าวๆของ Peacekeeper ที่ผมเล่นนะครับผม เอ่อผมมีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆอย่างหนึ่งในระยะจ่อๆเนี่ย จ่อๆแบบจ่อๆแบบนี้เลย หรือว่าจ่อประมาณนี้ก็ได้ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้อง Quick Scope ยิงก็ได้นะครับผม เนื่องจากมันจะทำให้เรา มองไม่เห็นศัตรูครับ เนี่ยดูสิ เวลาเรา Quick Scope ในระยะที่มันใกล้อยู่แล้ว มันก็จะเห็นศัตรูที่แคบลง มุมก็จะ แคบลงตามไปด้วยใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ Quick เราก็จะเห็นศัตรูในมุมที่กว้างขึ้น ดังนั้นในระยะใกล้เนี่ยไม่จำเป็นต้อง Quick Scope ยิงก็ได้ครับผม แต่ถ้าในระยะกลางหรือระยะค่อนข้างที่จะแบบ ไกลนิดนึงเราก็ Quick Scope ยิงได้ครับ เพราะ Peacekeeper เนี่ยเป็นปืนที่สามารถรีด damage ของระยะได้ไกลมากพอสมควรก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตร ตามที่บอกไปเลยครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Peacekeeper แต่ผมขอย้ำอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่าการเล่นลูกซองหรือ shotgun เนี่ยจะเป็นปืนที่สามารถดัน damage สูงๆได้ในระยะใกล้เท่านั้น ถ้าหากเพื่อนๆสามารถทำ damage ได้ระยะหนึ่งแล้ว หรือเกราะของศัตรูแตกแล้ว เพื่อนๆเห็นว่าศัตรูกระโดดถอยไปแล้ว อย่าพยายามฝืนใช้ shotgun ยิงต่อนะครับผม เพราะในระยะที่ศัตรูถอยไปแล้วอาจจะเป็นระยะที่ค่อนข้างกลาง เราควรควักปืนที่เป็นปืนกลออกมายิงดีกว่าครับผม แล้วถ้าหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ